เพื่อนๆเคยทานขนมตะลุ่มกันไหมคะ เป็นขนมไทยโบราณที่หาทานยากแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีคนทำ เป็นแฝดคนละฝากับขนมถ้วย แต่จะต่างกันตรงที่หน้าเป็นสังขยา วันนี้นะคะ เพิ่งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำมาฝากกัน นำไปทำกินทำขายได้เลย เรามาทำตัวสังขยากันก่อน เพิ่งจะทำเป็นสังขยาใบเตย ใส่ไข่ไก่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือ ใส่หัวกะทิ น้ำใบเตย แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป เราจะเอาใบเตยขยำนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็นำไปกรองหนึ่งรอบ เพิ่มความเนียนให้กับเนื้อสังขยาของเรา สังขยาใบเตยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งพักไว้ก่อน ต่อไปเรามาทำตัวแป้ง ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งมัน แป้งท้าวยายม่อม แล้วก็เอาหัวกะทินะคะ ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อน เราจะนวดแป้งให้เข้ากันก่อนนวดแป้งให้นานหน่อยนะคะ เนื้อแป้งจะได้เหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้าง แล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป นวดผสมให้ละลายเข้ากัน พอแป้งเข้ากันละลายได้ที่แล้วก็ใส่หัวกะทิส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไป ตามด้วยหางกะทิ สูตรนี้เพิ่งใช้กะทิสดนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ตัวแป้งแล้วก็ตัวน้ำสังขยาของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาถ้วยนะคะ ไปนึ่งก่อนให้ร้อนสักห้านาทีเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดถ้วย พอถ้วยร้อนได้ที่แล้ว ก่อนหยอดแป้งทุกครั้งให้คนแป้งก่อนนะคะ เพราะแป้งมันจะนอนก้น หยอดแป้งใส่ลงไปประมาณสามส่วนสี่ของถ้วยหรือว่าครึ่งถ้วยก็ได้แล้วแต่ความชอบ แล้วก็นึ่งต่ออีกห้านาทีใช้ไฟแรงน้ำเดือดไม่ต้องนึ่งนาน ถ้านึ่งนานนะคะ ตัวขนมมันจะแห้งจนเกินไป แล้วมันจะลอกไม่ติดกับตัวสังขยาได้ จากนั้นเราก็หยอดตัวน้ำสังขยาใบเตยใส่ลงไปให้เต็มถ้วย แล้วก็นึ่งต่อ ตอนที่เรานึ่งสังขยาให้ลดไฟเหลือไฟกลาง ในระหว่างที่เรานึ่ง ให้เปิดฝานะคะ ระบายความร้อนเป็นระยะ จะทำให้หน้าสังขยาของเราเนื้อเนียน เราจะนึ่งนะคะ จนตัวสังขยาของเราสุก เพิ่งใช้เวลาในการนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วตั้งพักให้ตัวขนมเย็นตัวก่อน แล้วถึงค่อยแกะ ถ้าเราแกะตอนร้อนๆ เนื้อมันจะเละได้ พอเนื้อขนมของเรานะคะ เย็นตัวได้ที่แล้ว เราก็แกะตัวขนมตะลุ่มออกจากถ้วยได้เลย ตัวเนื้อขนมนะคะ เวลาเราแกะออกจะไม่ติดถ้วย จะร่อนออกจากถ้วยได้ง่าย เนื้อสังขยานะคะ เนื้อจะเนียนแล้วก็สีเขียวสวยของใบเตย และที่สำคัญหอมใบเตยมากๆ หวานกำลังดีไม่ได้หวานมาก ทานคู่กับแป้งด้านล่างที่มีความเหนียวเหนบหนับหอมน้ำตาลมะพร้าว เข้ากันแล้วก็อร่อยลงตัวมากๆ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทานนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ หรือว่าจะทำเป็นสังขยาไข่ธรรมดาก็ได้อร่อยเหมือนกัน แชร์เก็บไว้ทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ